สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอังคารนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ เอฟ ซี ขาแยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยก็ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ ยี่สิบ ก่อนว่าเข้าหรือหลุด ทุกคนวันที่ ยี่สิบ นะคะ ทุกคนห้าง วี แตกบนล่างนะคะ ทุกคนค่ะ เวลามาก็จะมาแบบน่ากลัวนะคะ ทุกคนห้าง วี ไอ พี เวลาหลุดก็หลุดแบบไม่มีเยื่อใยนะคะ ทุกคน เรามาดูค่ะ เด่นรอบเช้าใจให้ห้าและเจ็ดนะคะ ทุกคนมาสองศูนย์เจ็ดสองเจ็ดนะคะ เข้า คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ ทุกคนเข้าเลขเด่นประจำวันสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะ ทุกคนเจ็ดมาสองเด้งแต่ว่าศูนย์เจ็ดใจบริจับให้พี่น้องรอบบ่ายนะคะ ทุกคน เจให้ห้าและหนึ่งมาสามเจ็ดสามห้าเจ็ด พี่น้อง มาคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคนเป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันด้วยห้าเจ็ดเจ็ดห้าพี่น้องมือนีมานนะคะ พี่น้องคะ รอบบ่ายเลขเด่นประจำวันเจ็ดมาสองเด้งเลยนะคะ ทุกคนวันมือนี้เลขเด่นประจำวันหมานพี่น้อง ช่วงนี้เลขเด่นประจำวันไหลดีนะคะ ทุกคนเป็นน้ำช่วงค่ะพี่น้องคะช่วงเข้าช่วงลุด จักวันที่ยี่สิบเอ็ดสิเข้าหรือสิลุดพี่น้องบัดนี้ ทุกคนสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ทุกคนค่ะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่สามและแปด เรามาดูความน่าจะเป็น สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม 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 สอง สาม เจ็ด สาม เก้า แปดค่ะ แปด สาม แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด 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 เจ็ด แปด สอง เด่นรอบบ่ายอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ค่ะทุกคน หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ค่ะ ศูนย์นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สองนะคะทุกท่านประมาณนี้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะสามแปดหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งหนึ่งสาม สามศูนย์ศูนย์สาม แปดสามสามแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด หนึ่งกับศูนย์รอบบ่าย หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์นะคะทุกท่าน เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชม เหลือรอบละสี่คู่วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวัน อังคารอยู่ที่สามกับแปดเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม สามกับแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะ สามกับแปดรอบเช้าและสามกับแปดตัวเดียวกันนะคะทุกคนกับเลขเด่นประจำวันก็คือ สามสามสามแปดติดเลขเด่นประจำวันติดเลขเบิ้ลประจำวันแปดค่ะแปดสามสามแปดก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะทุกคน แปดแปดนะคะหนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายและสามกับแปดเป็นหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งติดคู่ตัวเด่นทั้งสองคู่ นะคะทุกคนตาลุ่นว่าพี่น้องศูนย์ค่ะ ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์นะคะทุกท่านค่ะประมาณนี้ชอบก็ค่อยตามนะคะไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะทุกท่านค่ะมีเข้ามีหลุด ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ เอฟ ซี ขา ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้เจขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันมัน สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ